TPI ซึ่งนี่คือสิ่งที่คุณลุงเทิดใช้น้ำส้มควันไม้ของ TPI แล้วเห็นผลแล้วประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่เมื่อก่อนมันก็คงจะเป็นเช่นนี้เหมือนกันตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ของ TPI ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็ มันก็เหมือนกันนะถ้าพูดถึงว่าตอนยังใช้เคมีอยู่นะ
ครับ มันก็คือเป็นเหมือนกันแหละ
มันก็ถ้าเป็นหนอนก็ต้องซื้อยาฉีด
อ่า
อ่าเป็นเพี้ยก็ซื้อยาฉีด
ครับ
คือ ยามันแพง อ่า
อืม
มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็แต่ก็ต้องฉีดกัน
ครับ
คือไอ้สมัยนั้นยังไม่ได้ใช้ชีวภาพนะ
อืม
ทีนี้เรามาเปลี่ยนลองชีวภาพ มันก็ใช้ชีวภาพได้คือมันก็ไปอะแมลงมันก็หนีแหละ
แมลงก็หนีไป
หนี
คือ คือแน่นอนว่าตอนที่เราใช้ เคมีเนี่ยนะฮะมันก็คือมาฆ่า
นั่นแหละ
ถูกต้องไหม มันคือมาฆ่าเลย
มาฆ่าเลย
และฆ่าไม่ฆ่าธรรมดา มันไม่ได้ฆ่าไอ้เฉพาะเพลี้ย ไม่ใช่ฆ่าเฉพาะหนอน มันฆ่าทั้งแมลงตัวห้ามตัวเบียนที่มันอยู่ในนี้ด้วย
มันก็เป็นยาฆ่าแมลงคือไม่เหลือแล้ว
ถูก